สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ เดือนแห่งความรักวาเลนไทน์ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสดคนคุยๆหรือว่าคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะไพ่อาจจะไม่ตรงกับทุกคนเสมอไปนะคะสำหรับการทำนายเพราะว่าเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ ก็ขอให้ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในเดือนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ1ถ้วย The Fool พระราชาถือไม้เท้า The Death 4ถ้วย2ดาบ4เหรียญ1เหรียญ4ไม้เท้าแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ The Star นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะไพ่ใบแรกนะคะเหมือนกับว่าความรักของคุณในช่วง เดือนนี้ happy มีความสุข Lucky in Love นะคะในหลายคนนะคะ มีสิ่งใหม่ๆรักใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันนะคะความรักของคุณนะความสัมพันธ์ถือว่าชัดเจนนะคะ มีความรักที่ดีเลยหัวใจของคุณในช่วงเดือนนี้เป็นสีชมพูนะคะหัวใจฟุ้งฟิ้งนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูดีไปหมด คนคุยๆหรือว่าคนที่มีคู่มีครอบครัวก็ต่างคนต่างเติมเต็มเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยนะภาพไพ่ใบแรกนะคะมีความรักที่ดีแน่นอนนะคะแต่อันนี้มาดูซิว่าอุปสรรคปัญหาของคุณมีไหมมองว่าบางคนอาจจะมีเรื่องความรักที่ลังเลใจ ไม่แน่ใจหรือมีอะไรที่คุณยังสงสัยนะคะเหมือนกับว่าคุณกำลังย่ำอยู่กับที่กำลังคิดพิจารณาอยู่ว่าจะเอายังไงนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหากันที่ผ่านมานะคะแต่ยังตัดสินใจไม่ถูกนะคะ ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะเอายังไงนะเหมือนกับว่า คิดแล้วคิดอีกนะคะ จะหยุดหรือว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะคะอยากจะ move on แต่ก็ move on ไม่ได้กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงนะคะยังลังเลใจนะคะ ยังมีอะไรที่ว้าวุ่นใจอยู่นี่คืออุปสรรคปัญหานะแต่อันนี้มาดูซิว่าทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้รับเป็นเช่นไรคุณคิดว่า คนรักของคุณหรือว่าคนรักของคุณน่ะจะต้องมีลักษณะมีความเป็นผู้นำ มีความชัดเจนซื่อสัตย์มั่นคงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูแลคุณได้ตลอดไปนะคะ ถือว่าใช้ได้นะความคิดของคุณนะคะเพราะว่าคนเราถ้ามีความรักก็ต้อง พบเจอคนที่ดีที่ใช่แล้วก็ถูกใจนะคะหรือว่าเขาสามารถดูแลคุณได้ตลอดไปนะคะ และไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าสุข เขาก็ไม่ทิ้งคุณนะคะจะต้องดูแลคุณนะคะหรือว่าอยู่เคียงข้างคุณนะ ส่วนอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหานะคะ มองว่ามีการพูดคุยตกลงปรงใจหรือว่าเคลียร์ใจกันนะ ที่ผ่านมาถือว่า มีโอกาสที่ดีนะคะมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะสามารถสะสางเคลียร์ใจกันได้เสร็จสิ้นนะคะและสิ่งที่คุณต้องการความราบรื่นสดใสในอนาคต แต่ไพ่ตรงกันข้ามนะมองว่ายังไม่เป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการนะคะยังมีความรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้ใจ ในบางครั้งก็รู้สึกหดหู่นะคะอยากอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะเก็บเนื้อเก็บตัวไม่อยากยุ่งสุงสิงกับใครหรือคนรักของคุณ อาจจะยังทำอะไรไม่ถูกใจคุณทั้งหมดหรือคุณอาจจะไม่ถูกใจคนรักทั้งหมดนะคะต่างคนต่างเบื่อหน่ายหันหลังให้กันก็ได้นะคะหรือว่าเว้นระยะห่างนะ ภาพไพ่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะยังไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการน่ะเหมือนกับต่างคนต่างอาจจะมีอะไรที่ต้องตัดสินใจหรือว่ากำลังคิดอยู่นะคะ หรือต่างคนต่างเงียบใส่กันนะคะ ส่วนอนาคตมีการพูดคุยตกลงเจรจามีการตัดสินใจร่วมกันนะคะเหมือนคนสองคนกำลังครุ่นคิดพิจารณานะว่าจะเอายังไงดีเกี่ยวกับความรักนะคะ แต่ภาพไพ่มองว่ามีการพูดคุยติดต่อสื่อสาร หรือมีการตัดสินใจร่วมกันนะคะมีการเคลียร์ใจกันได้ชัดเจนนะคะ ถือว่าใช้ได้สามารถไปต่อได้นะหรือคนโสดก็มีโอกาสพบเจอความรักทางด้านโลกออนไลน์นะคะ หรือมีคนติดต่อให้ก็มีความเป็นไปได้นะคะอาจจะเจอกันงานเลี้ยงงานสังสรรค์ในสถานที่ทำงานหรือว่าการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวว่าความรักของคุณน่ะ ยังย่ำอยู่กับที่ไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นนะคะ ในบางครั้งคุณก็รู้สึกเบื่อหน่ายนะคะน้อยใจหรือว่าน้อยๆนะคะ คุณเป็นคนแสนงอนอยู่นะเป็นคนขี้น้อยใจคิดมากแล้วก็งอนเก่งนะคะคนรักของคุณก็เอาใจคุณไม่ถูกนะ3วันดี4วันไข้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะนึกจะดีก็ดีใจหายแต่เวลาร้ายก็ร้ายสุดๆนะคะ ยังไงก็พยายามที่จะ ระงับอารมณ์ด้วยนะคะพยายามที่จะเข้าใจคนรักหรือว่ามีเหตุผลด้วยนะคะจะได้ไม่เป็นปัญหานะ เหมือนกับว่าคุณคิดว่าความรักของคุณไม่ก้าวหน้าไม่คืบหน้ายังย่ำอยู่กับที่ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะคุณไม่ต้องกลัวนะความรักของคุณเริ่มดีแล้วนะคะที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ทุกอย่างจะสามารถเคลียร์กันได้ลงตัวนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผน หรือเป้าหมายในอนาคตนะคะเงินเงินเงินนะคะอะไรก็ไม่ดีเท่าเงินนะคะ มีงานมีเงินมีฐานะที่ดีมีความมั่นคงเห็นไหมแล้วก็มีความรักที่หนักแน่นนะคะนี่คือสิ่งที่ คุณวางแผนแล้วก็เป็นเป้าหมายนะคะ ความรักอย่างเดียวกินไม่ได้นะต้องมีเงินมีทองมีฐานะที่ดีด้วยนะคะมีความอบอุ่นนะคะมีความเป็นอยู่ที่ดี กินหรูอยู่สบายนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าความรักของคุณจะจีรังยั่งยืนอยู่กันเป็นคู่เป็นครอบครัว หรือบางคนตกลงปรงใจต้องการแต่งงานมั่นหมายนะคะ คุณคาดหวังว่าความรักนั้นจะไปต่อได้ด้วยดีนะคะ และสิ่งที่ได้รับแน่นอนได้เดอะสตาร์นะคะ ความหวังกำลังใจทุกอย่างเต็มเปี่ยมนะคะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ต่างคนต่างมีพลังงานที่ดีนะคะ มีพลังกายพลังใจนะคะ คนรักของคุณก็ให้กำลังใจคุณ คุณก็ให้กำลังใจคนรักนะคะ ต่างคนต่างมีใจที่ดีต่อกันนะ แล้วก็มีใจตรงกันนะคะ ต่อให้มีอุปสรรคปัญหาแค่ไหน สามารถเคลียร์ใจกันได้ แล้วก็กลับมารักกันดีมากกว่าเดิมนะคะ กลับมาเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ ต่างคนต่าง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ มีความหวัง ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะ ยังไงคุณเจอรักแท้ รักที่แน่นอนกับคุณ ยั่งยืนยาวนานถาวรนะคะ บางคนอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันก็มีความเป็นไปได้นะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์การตกลงปรงใจที่จะอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นดีเห็นงามนะ เหมือนก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนในความรักของคุณในครั้งนี้นะคะ มีเงินมีทองมั่งคั่ง มั่นคงนะคะ คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ แต่อันเนี้ยมาดูซิว่าไพ่ Oracle จะแนะนำอะไรนะ เพราะว่าไพ่พื้นฐานถือว่า perfect แล้วนะคะ ไพ่ Oracle ที่มีปัญหาเป็นเพราะว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ใจร้อนอารมณ์ร้อนไม่ค่อยฟังเหตุผล ในบางครั้งอ่ะคุณก็ผลักไสไล่ส่งคนรักของคุณนะคะ จะไปไหนก็ไปนะคะ เหมือนกับว่าคุณอยู่คนเดียวได้อ่ะไม่ง้อเขานะคะ อะไรเล็กอะไรน้อยก็ไล่เขาอ่ะขับไสไล่ส่งเขาอ่ะ พอเขาไปคุณก็ร้องไห้นะคะ คุณก็แอบเสียใจ ยังไงก็มีอะไรก็พูดกันดีๆนะคะ อย่าไปขับไล่สายส่งเขานะคะ แล้วบางคนต้องการ move on แต่ก็เหมือนกับว่ายังตัดใจต่อกันไม่ได้อะ move on เป็นวงกลมนะคะ สุดท้ายแล้วก็ไปไหนไม่พ้นกัน ยังวนเวียนอยู่นะคะ และบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข คนรักของคุณก็ยังจับมือคุณไว้นะคะ ยังไงเขาก็ไม่ปล่อยมือคุณนะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีความแตกต่างกัน แต่เขาก็ยังรักคุณ ช่วยเหลือคุณนะคะ แล้วก็จับมือคุณไว้นะคะ ไม่ปล่อยมือนะคะ แสดงว่าเขา ยังไงก็ไม่ทิ้งคุณไปไหนนะคะ ใจเขาอยู่กับคุณ เพราะว่าบางครั้งความรักต้องเข้าใจด้วยว่า เวลาเรารักใครเราก็ทุ่มเทหมดใจนะคะ คล้ายๆว่าความรักทำให้คนตาบอดนะ แต่มองว่าความรักครั้งนี้ถือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ บางคนก็มีแก้วตาดวงใจ ร่วมกันมีลูกมีเต้านะคะ และคนรักของคุณก็จะสัญญาว่าจะรักคุณตลอดไป เขาจะรักคุณตลอดไป แล้วก็มีคุณคนเดียวไม่นอกใจนะคะ เขาสัญญาว่าจะดูแลคุณเคียงข้างคุณนะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะ ถ้ามีคู่ที่ดีนะคะ และสำหรับคนโสดเปิดใจได้เลยเห็นไหม ไม่ว่าจะพูดจะคุยกับใคร ก็เข้าล็อกนะคะ ลงล็อกนะ เป็นไลฟ์สไตล์เดียวกัน พูดคุยกันรู้เรื่องเข้าใจง่ายนะคะ ไปด้วยกันได้นะคะ แล้วก็มีความผูกพันกันไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือว่าคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ มีความผูกพันกันอย่างเหนียวแน่นนะคะ และบางคนก็อยู่ด้วยกันแต่งงานมั่นหมายเห็นไหมใช้ชีวิตคู่นะคะถือว่าเป็นเนื้อคู่ที่ดีต่อกันนะคะ เป็นเนื้อคู่ที่สวรรค์สร้างมาแล้วนะ มีความรักที่ดีแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ เจอคู่ที่ดีก็ถือว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เลยนะคะ แต่ยังไงก็ขอให้ทำบุญทำทานนะเล็กๆน้อยๆทำเท่าที่เราทำได้ทำแล้วเราสบายใจและมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้หมั่นไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะคะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ เพื่อหนุนนำความรักที่ดีให้ยั่งยืนนะคะ หรือพากันเข้าวัดปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ และบางคนก็มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขกับสิ่งที่คุณชอบนะคะ ตามธรรมชาตินะ อยู่กับคนรัก อยู่กับสัตว์ที่คุณรักหมาแมวนะคะ ธรรมชาติที่ดีนะคะ มีจิตใจที่ดี มีอากาศบริสุทธิ์นะคะ แค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วนะ ขอให้คุณทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เพื่ออนาคตที่ดีนะคะ ถือว่าความรักของคุณชัดเจนแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้พยายามที่จะทนุถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน แล้วก็รักษาความรักความสัมพันธ์ที่ดีนี้เอาไว้ตลอดไปนะคะ แม่หมอก็ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยนะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ